ช่วงนี้มันมีหนังไทยเรื่องหนึ่งนะฮะที่ผมบอกเลยว่าเป็นม้ามืดมากๆเลยนะและหลายคนเนี่ยก็อาจจะคิดว่าเฮ้ยฉันจะไปดูดีหรือเปล่าฉันไม่แน่ใจว่าเรื่องนี้เกี่ยวกับอะไรนะแต่ผมขอแนะนำเลยทุกคน
แต่ก่อนหอผีของหมู่บ้าน เคยตั้งอยู่บนที่ดินผืนของสามียายถิ่น อยู่มาวันหนึ่ง แกก็อยากได้ที่ดินผืนนั้นคืน
นี่คือหนังไทยที่คุณจะไม่ผิดหวังแน่นอนนะหนังเรื่องนี้ชื่อว่าตาโขนนะทุกคนนะฮะ
เพื่อจะไปปลูกเรือนหอให้ลูกชายแกครับ เรือนหอหลังนั้นเนี่ย อยู่ไปก็เจอเรื่องที่ไม่ดี
ว่าด้วยเรื่องผีตาโขนนี่แหละนะฮะซึ่ง location เนี่ยเกิดขึ้นที่จังหวัดเลยปกติเนี่ยเราก็จะเห็นหนังผีมากมายใช่ไหมจะเป็นหนังผีกระสือหรือว่าเป็นหนังผีเปรตผีแม่นาคแต่ว่าเราอ่ะยังแทบไม่เคยเห็นเลยนะฮะผีที่แบบพูดถึงแบบว่าอารยธรรมลุ่มน้ำโขงอะอะไรเงี้ยนะฮะเรื่องของผีตาโขนที่อยู่ในจังหวัดเลย
สะใภ้ ก็ตายตอนคลอดลูกคนที่สอง หลานคนเล็ก ก็ยังหลง ที่น่ากลัวที่สุด ลูกชายของแกก็ตายเลยครับ ผมนึกว่าชาวบ้านสร้างหอผีขึ้นมาใหม่แล้ว ทุกอย่างมันจะดีขึ้นเรื่องแบบนี้จะไม่เกิดขึ้นอีก
แล้วมันก็จะเป็นเทศกาลที่เกิดขึ้นทุกปีใช่ไหมฮะแต่ว่าเฮ้ยในเรื่องนี้มันจะพูดถึงแบบว่าในบ้านหลังหนึ่งครอบครัวหนึ่งเนี่ยนะฮะเขามีการเสียชีวิตแล้วก็แบบเหมือนกับว่ามีการตายในแบบพิสดารนะฮะ
บัว บ่ต้อง ผี
เริ่มจากแบบว่าตัวพ่อของพระเอกเลยนะฮะพระเอกเนี่ยชื่อจ่อย
จะไล่ไป ป้องกันเอง
นะฮะแล้วอยู่ดีๆเนี่ยแบบยังไม่ทันโตเลยอยู่ดีๆพ่อก็มาเสียชีวิตทั้งที่เป็นแบบว่าเสาหลักของครอบครัวนะแล้วอยู่ดีๆแบบเป็นการเสียชีวิตที่แบบว่าเหมือนมีหน้ากากผีตาโขนมาแบบเหมือนมาใส่ทับไว้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะซึ่งแน่นอนว่ามันก็จะมีเรื่องเกิดขึ้นที่เหมือนกับกึ่งๆความเชื่อของคนในหมู่บ้านเนี่ยที่เขาบอกว่าเฮ้ยครอบครัวเนี้ยเหมือนไปสร้างที่นะฮะไปสร้างบ้านทับหอผีอะไรอย่างเงี้ยนะฮะทำให้ครอบครัวเนี่ยแบบแต่ละคนมีอันเป็นไปอะไรอย่างเงี้ยนะฮะซึ่งแน่นอนว่าทั้งตัวแม่ของพระเอกตัวพ่อของพระเอกอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็ล่าสุดเลยนะทุกคนที่เราจะ
ท่าน
เชื่อสายตาตัวเองตอนเป็นเด็กขนาดนั้นเลยเหรอ
เห็นในเรื่องก็คือตัวย่าถินเนี่ยนะฮะที่รับบทโดยแม่นกน้อยซึ่งเล่นดีมากๆเลยนะฮะ
ผมเป็นกับตา ว่าพี่ตาโคนี่แหละ
ก็แบบอยู่ดีๆก็ถึงแก่ความตายเหมือนกันนะ
ขาหอผม
มึงกำลังลบหลู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่
ฮะ คือเรียกได้ว่าแบบมันเริ่มขยับเข้ามาเรื่อยๆแล้วไม่รู้ว่าคนต่อไปเนี่ยจะกลายเป็นตัวพระเอกเองหรือว่าตัวน้องสาวของพระเอกและแถมน้องสาวของตัวพระเอกเนี่ยเขาก็จะแบบมีอาการหูหนวกด้วยนะฮะไม่สามารถที่จะได้ยินเสียงอะไรเงี้ยทำให้ต้องใช้ภาษามือกันแต่ที่ฟังมาทั้งหมดเนี่ยแค่เริ่มต้นเท่านั้นนะครับเพราะในเรื่องนี้เนี่ยจะมีอีกฟากหนึ่งนะที่จะเป็นฝั่งนักข่าวที่เขาจะมาเริ่มค้นหาความจริงเกี่ยวกับครอบครัวนี้แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของผีตาโขนอะไรเงี้ยที่เกิดขึ้นแล้วมีเรื่องของความตายเกิดขึ้นในหมู่บ้านจนกระทั่งค่อยๆมีการสืบกันนะฮะในเรื่องมันจะมีความแบบสืบสวนสอบสวนด้วยนะฮะนำไปสู่การไขคดีความลับที่เรียกได้ว่าแบบเป็นปริศนานะแล้วบอกเลยว่าโอ้โหแบบเฮี้ยนแน่นอนนะทุกคน
ปกป้องคุ้มครองเฮาไว้นะ กำลังลงโทษมึง ลงโทษครอบครัวมึง
เกินความคาดเดาเรื่องนี้มีหักมุมแล้วก็มีการเล่าเรื่องที่แบบชวนนึกถึงหนังอย่างร่างทรงอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็ผมว่าเล่าได้ดีมากๆด้วยนะฮะคือร่างทรงเนี่ยมันก็จะค่อนข้างแบบมีความแบบกึ่ง mockumentary นิดนึงอะไรเงี้ยเรื่องนี้มันก็จะมีกลิ่นอายตรงนั้นเพราะว่าน้องมิที่เป็นผู้กำกับเองเนี่ยเคยไปทำงานในกองถ่ายร่างทรงมาก่อนซึ่งผมคิดว่าก็น่าจะได้ประสบการณ์จากตรงนั้นมาพอสมควรแต่นอกเหนือไปจากนั้นเนี่ยทั้งตัวพระเอกนะฮะคนที่เล่นเป็นจ่อยเนี่ยก็คือมอสหลงเนี่ยนะฮะรวมถึงน้องมิเองเนี่ยก็เป็นคนอีสานนะแล้วก็ยังมีอีกหลายคนเลยที่เป็นคนอีสานไม่ว่าจะเป็นต้องเตผู้กำกับ700ล้านจากสัปเหร่ออะไรอย่างเงี้ยนะครับก็มาเล่นเป็นนักข่าวด้วยเช่นกันนะฮะแล้วยังมีอีกหลายคนเลยนะที่เข้ามาร่วมแสดงในเรื่องนี้นะฮะไม่ว่าจะเป็นครูสืบบุญส่งนะฮะซึ่งก็เป็นคนอีสานเช่นกันนะฮะแม่นกน้อยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็ยังมี น้องแฟรงค์นะฮะทัศลันนะครับผมอยากให้จับตาเหมือนกันน้องแฟรงค์มาบทไหนเนี่ยบอกเลยว่ามี something แน่นอนนะฮะแล้วก็ยังมีแบบอีกหลากหลายคนนะฮะที่แบบว่ามีความน่าสนใจอย่างเช่นน้องเจแปนนะฮะก็เป็น น้องสาวของตัวพระเอกนะฮะก็เล่นได้น่ารักแล้วก็เล่นดีมากด้วยนะฮะแล้วก็อีกหลากหลายคนเลยมีพี่เดี่ยวชูพงษ์ด้วยนะฮะในเรื่องนะฮะอยากให้ไปลองดูกันนะฮะถือว่าเป็นการประเดิมครั้งแรกเลยที่ไอฉียี่เนี่ยมาทำหนังโรงที่เป็นหนังไทยเป็น original content นะครับผมแล้วผมคิดว่าเรื่องนี้เนี่ยถือว่าเป็นหนังระดับ top ของปีนี้อีกหนึ่งเรื่องเลยนะสำหรับผมนะเป็นหนังม้ามืดมากๆเผื่อๆเป็น top 5 ของผมเลยนะครับคือเรียกได้ว่าทั้งบทการแสดงการกำกับต่างๆมันมีความน่ากลัวมันมีความขึงขังจริงจังมันมีความหักมุมมันมีความเซอร์ไพรส์คนดูแล้วมันมีความแบบซึ้งตอนจบด้วยนะฮะคืออยากให้ไปดูจริงๆนะฮะเพลงประกอบที่ใช้เพลงว่ากลัวนะฮะก็แบบเล่าได้ดีเหลือเกินคือเอามาใช้ในช่วง end credit คือยอดเยี่ยมมากๆเลยจริงๆนะถือว่าเป็นหนังอีกหนึ่งเรื่องที่แบบลงตัวมากในปีนี้อยากให้ทุกคนไปดูนะฮะรอบฉายอาจจะเหลือน้อยแล้วอยากให้ไปดูก่อนที่จะออกจากโรงมากๆครับถ้าใครดูไม่ทันก็ไปรอตามในสตรีมมิ่งน่าจะมีอยู่ในไอชีเนาะแต่ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่เหมือนกันฉะนั้นเนี่ยไปดูในโรงได้ไปดูในโรงครับผมเรื่องนี้บอกได้เลยว่าไม่เสียดายตังค์แน่นอนครับผม